ผักชีไทยราคาตกต่ำเกษตรกรราชบุรีน้ำตาตกโดนผักจีนทะลักเข้ามาตีตลาด ผักชีไทยราคาตกต่ำเกษตรกรราชบุรีน้ำตาตกโดนผักจีนทะลักเข้ามาตีตลาดบางรายขาดทุนบางรายต้องปล่อยทิ้งให้เน่าคาสวนเพราะพ่อค้าไม่รับซื้อ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไร่ผักชีในตอด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีหลังทราบว่ากำลังประสบกับปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำปลูกแล้วขาดทุนเนื่องจากผักจีนตีตลาดโดยได้พบกับนายพิเชษหรือลุงเปียกอายุ หกสิบหก ปีเกษตรกรผู้ปลูกผักกินใบที่กำลังร่วมกับคนงานถอนผักชีในไร่ให้ทันก่อนที่ฝนจะตกจนทำให้ผลผลิตเสียหายไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ ลุงเปียกเปิดเผยว่าตนปลูกผักใบแบบหมุนเวียนบนพื้นที่ห้าไร่จำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อหน้าสวนก่อนส่งต่อไปตลาดค้าส่งในตัวจังหวัดเพื่อหาเลี้ยงชีพซึ่งรอบการปลูกครั้งนี้คือผักชีซึ่งหากเป็นช่วงฤดูฝนตามกลไกปกติของการจำหน่ายผักในประเทศราคาค่อนข้างดีทำกำไรได้พอสมควร แต่ในรอบการผลิตนี้ต้นทุนค่าปุ๋ยยาน้ำมันสูบน้ำและเมล็ดพันธุ์อยู่ประมาณไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทค่าแรงคนงานเก็บผลผลิตอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสอง บาท โดยสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ สี่พันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ราคารับซื้อหน้าสวนเหลือไม่ถึงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ดังนั้นเมื่อหักลบกำไรต้นทุนแล้วผักชีรอบนี้ตนขาดทุนไปกว่า สามหมื่น บาท หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ราคาตกต่ำคาดว่าเกิดจากการนำเข้าผักใบจากประเทศจีนมากอย่างไม่มีการจำกัดจนเกิดสถานการณ์ผักล้นตลาดและผักจีนที่เข้ามามีต้นทุนการปลูกที่ต่ำกว่าของไทยเป็นอย่างมากส่งผลทำให้เกษตรกรไทยได้รับผลกระทบโดยตรงบางรายปลูกผักมาขายไม่ได้ต้องปล่อยทิ้งให้เน่าคาสวนเพราะพ่อค้าไม่รับซื้อหรือหากรับซื้อก็ให้ในราคาเกือบจะเท่าทุนหรือขาดทุนหากเกษตรกรไม่ตัดสินใจขายก็จะไม่ได้ทุนคืนเลย ทั้งนี้การนำเข้าผักจากประเทศจีนมาจำหน่ายในประเทศโดยไม่ควบคุมจะทำให้เกษตรกรแย่ลงไปเรื่อยๆจนถึงขั้นเลิกทำอาชีพเกษตรกรรมกันหมดเพราะทำไปก็ไม่ได้อะไรแถมต้องมาทนแบกรับราคาต้นทุนและความเจ็บใจ อย่างไรก็ตามตนอยากฝากถึงหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบช่วยเห็นใจเกษตรกรไทยวางแผนมาตรการควบคุมสินค้านำเข้าจากต่างประเทศให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคโดยยึดหลักให้เกษตรกรไทยได้ประโยชน์สูงสุดรวมไปถึงแก้ปัญหาต้นทุนการผลิตให้ลดลงทั้งค่าปุ๋ยค่ายาให้สามารถผลิตสินค้าในราคาที่สู้กับต่างประเทศได้ถ้าไม่เช่นนั้นประเทศไทยจะไม่มีเกษตรกรปลูกผักให้คุณกิน กระบะชนแล้วหนีซิ่งชนเสาไฟดับหน้าศาลดับหนึ่งขนลุกเจอเงาสาวปริศนานั่งมาด้วย กระบะชนแล้วหนีซิ่งชนเสาไฟหน้าศาลพระภูมิดับหนึ่งเจ็บหนึ่งขนลุกคู่กรณีเผยมีหญิงสาวนั่งแคปหลังแต่ที่เกิดเหตุยันหลายปากมีแค่คนเจ็บกับคนตาย วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดเหตุรถปิกอัพชนท้ายรถเก๋งก่อนขับหลบหนีมาแล้วพุ่งชนเข้ากับเสาไฟเสียชีวิตหนึ่งรายเจ็บหนึ่งรายเกิดเหตุที่บริเวณถนนอุทัยภาคีเขตพื้นที่ตำบลคานหามอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากการสอบถามผู้ที่ถูกรถกระบะชนท้ายก่อนเกิดเหตุชนเสาไฟบาดเจ็บสาหัสสองรายสงวนชื่อและนามสกุลได้บอกว่าตอนนั้นมากับแม่ของตนแล้วได้เกิดเหตุรถกระบะสีขาวชนท้ายโดยตนได้ลงไปเคลียร์และถ่ายรูปไว้รวมทั้งยังเห็นหญิงนั่งอยู่ในแคปและยังพูดคุยกันด้วย ส่วนข้างหน้าเห็นคนขับกับคนนั่งข้างเป็นชายสอง คน หลังจากนั้นจึงได้สอบถามเคลียร์ปัญหาที่รถชนแต่รถปิกอัพสีขาวที่เกิดเหตุดังกล่าวลักษณะไม่มีประกันภัยจึงซิ่งรถไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วตนจึงตามไม่ทันและได้สักพักหนึ่งเมื่อตามมาเส้นทางดังกล่าวพบรถปิกอัพดังกล่าวชนเสาไฟสองต้นที่บริเวณถนนอุทัยภาชีเขตพื้นที่ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งในที่เกิดเหตุพบรถด้านหน้าถูกชนเละและมีคนติดอยู่ภายในสองคนอาการสาหัสส่วนที่ตนเห็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนไม่มีอยู่ในรถเนื่องจากไม่ทราบว่าไปไหน แต่ก่อนหน้านั้นที่ตนตามมานั้นมีผู้หญิงอยู่ในรถนั่งอยู่แคปกลางตนได้ถ่ายรูปนั้นไว้เพื่อเป็นหลักฐานแต่รูปดังกล่าวมีลักษณะคล้ายหน้าเหมือนผีแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรพอมาที่เกิดเหตุที่รถชนซึ่งตามมามาแต่ไม่มีผู้หญิงดังกล่าวหลังจากนั้นตนจึงขนลุกมากเก่งว่าจะเจอดีส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนนั้นอาการสาหัสตนก็ได้รอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายแต่ปรากฏว่าในที่เกิดเหตุนั้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นคนขับรถไม่ทราบชื่ออายุประมาณ ยี่สิบหก ปีรวมทั้งคนเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ยังไม่ได้สติอยู่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาส่วนตนนั้นจึงได้นำคลิปที่ถ่ายรูปมาให้กับผู้สื่อข่าวที่ถ่ายรูปเห็นเป็นลางๆผู้หญิงนั่งอยู่กลางครับก็น่ากลัวเช่นเดียวกันไม่รู้ว่าโดนหลอกหรือไม่ ส่วนคนให้คิดกล้องวงจรปิดก่อนเกิดผู้ที่ได้ยินและเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยในที่เกิดเหตุให้กล้องวงจรปิดมาได้บอกว่าในช่วงก่อนเกิดเหตุนั้นตนได้กำลังทำผมให้กับลูกค้าและได้ยินเสียงดังสนั่นชนกับเสาไฟและพบว่ามีรถปิกอัพดังกล่าวชนเสาไฟจึงวิ่งออกมาดู แต่พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนอยู่ในรถปิกอัพแต่ไม่เห็นผู้หญิงอยู่ในรถก็ตกใจเช่นเดียวกัน ส่วนในที่เกิดเหตุรถปิกอัพที่ชนเสาไฟต้นที่สองจะมีศาลพระภูมิอยู่บริเวณเสาไฟและสภาพรถเละมากจึงแจ้งอย่างเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอยุธยาและเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่เกิดเหตุขณะเกิดเหตุดังกล่าวและน่ากลัวมากโชคดีที่ไฟด้านหน้าของรถปิกอัพไม่กระเด็นหรือเข้ามาในร้านของตน รวมทั้งในที่เกิดเหตุตรงนี้เกิดเหตุบ่อยครั้งประจำและส่วนใหญ่จะชนเสาไฟและมีผู้เสียชีวิตทั้งขาไปและขามาบริเวณถนนเส้นดังกล่าว ส่วนทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยได้บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งได้มาที่เกิดเหตุพบชายสองคนติดอยู่ในรถแต่ไม่เห็นผู้หญิงดังกล่าวเนื่องจากมีคนขับรถเก๋งที่ถูกชนตามมาบอกว่ามีผู้หญิงอยู่ด้วยแต่ขณะช่วยคนที่รับบาดเจ็บนั้นไม่พบผู้หญิงดังกล่าวหลังจากนั้นจึงช่วยชายสองคนงัดออกมาจากในรถซึ่งมีสภาพที่สาหัสมากรวมทั้งด้านหน้าถูกอัดก๊อปปี้กับเสาไฟและมีศาลพระภูมิอยู่รวมทั้งพวงมาลัยก็เบี้ยวอัดกับตัวคนขับรถหลังจากนั้นจึงนำออกมาและช่วยกันปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถช่วยอีกคนหนึ่งทานได้ซึ่งเป็นคนขับรถจึงเสีย ชีวิตขณะที่นำส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา ส่วนอีกคนหนึ่งก็ปั๊มหัวใจเช่นเดียวกันเดียวกลัดแกลนขณะนี้อาการค่อนข้างสาหัสยังต้องรอดูการรักษาของแพทย์ก่อนเนื่องจากยังไม่ได้สติ ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ข้อมูลว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วพบว่ารถปิกอัพดังกล่าวนั้นได้ชนรถกับรถเก๋งเมื่อก่อนและลักษณะคล้ายกับจะขับเร็วหรือไม่ยอมรับผิดดังกล่าวจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลังจากนั้นจึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนอยู่ในรถและเสียชีวิตหนึ่งรายขณะส่งโรงพยาบาลแต่ขณะนี้รอการสอบสวนอีกทีตามกล้องวงจรปิดรวมทั้งรถของผู้เสียหายที่ถูกชนด้วยเพื่อทำการสอบสวนต่อไป